รายการ Goratchaburi เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับผมสองนะครับและรายการ Goratchaburi Tv อีกครั้งนะครับผมตอนนี้ผมยืนอยู่บริเวณสะพานจุฬาลงกรณ์นะครับซึ่งเป็นสะพานรถไฟข้ามแม่น้ำแม่กลองนะครับ สำหรับใครที่นั่งรถไฟมานะครับจะต้องข้ามสะพานนี้เพื่อไปยังสถานีรถไฟราชบุรีนะครับ ซึ่งสมัยก่อนเนี่ยผมย้อนประวัติให้ฟังนิดนึงสมัยก่อนนะครับสะพานจุฬาลงกรณ์เนี่ยก็จะเป็นสะพานที่ใช้ข้ามทั้งรถยนต์แล้วก็รถไฟแต่ในปัจจุบันนะครับได้มีการบูรณะหลังจากที่สมัยสงครามโลกนะครับโดนระเบิดไป ก็มีการสร้างสะพานรถยนต์แยกออกไปต่างหากอีกก็คือสะพานธนรัตน์ที่อยู่ด้านข้างนี้ครับ และสำหรับรายการ Goratchaburi ในวันนี้จะมีอะไรบ้างนั้น ไปติดตามกันเลยครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมตอนนี้เราอยู่กันที่ร้าน Coffee and More นะครับ ก็เป็นร้านกาแฟและร้านอาหารเดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกันเลยดีกว่านะครับข้างนอกอากาศร้อนมากเลยครับ
ร้าน Coffee and More นะครับก็เป็นร้านกาแฟนะครับที่มีอาหารจำหน่ายด้วย ร้านนี้เนี่ยก็เปิดมานานแล้วนะครับกว่า สิบ ปีแล้ว เป็นร้านขนาดเล็กนะครับนั่งได้ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ ท่านครับ
เอาละครับมาถึงตอนสำคัญแล้วครับเดี๋ยวเราจะ ลองชิมกันดูนะครับเมนูวันนี้ก็มีเป็น สลัดหมูย่างจิ้มแจ่วนะครับข้าวไข่ข้นลาบอ่าสปาเกตตี้คั่วกลิ้งแล้วก็ นี่ครับผักขมอบชีส หอมมากเลยนะครับส่วนขนมก็จะเป็นโรตีนะครับไอศครีมคาราเมล แล้วก็น้ำแอปเปิ้ล อืม ลุย
นอกจากเมนูกาแฟสดและเครื่องดื่มต่างๆนะครับที่ร้าน Coffee and More ก็ยังมีเมนูอาหารจานเดียวอย่างเช่นสเต็ก สลัด สปาเกตตี้นะครับไว้บริการอีกด้วย ร้านจะเปิดบริการทุกวันนะครับ วันจันทร์ถึงเสาร์เปิด เก้าโมงเช้าถึง สองทุ่ม ส่วนวันอาทิตย์นะครับ เปิด เก้าโมงถึงบ่ายสามโมงครับ หลายๆเมนูที่ผมสังเกตดูนะครับเจ้าของร้านเนี่ยครับจะเป็นคนเลือกวัตถุดิบเองจึงมั่นใจได้ว่าอาหารที่นอกจากจะรสชาติดีแล้วนะครับ ยังปลอดภัยอีกด้วยครับ
สำหรับที่นั่งนะครับก็จะมีด้านนอกตรงบริเวณนี้นะครับกับด้านในตรงนู้นนะครับที่เป็นห้องแอร์นะครับซึ่งนั่งได้ทั้งหมดเนี่ยประมาณ สามสิบ ท่านได้นะครับ ส่วนการเดินทางนะครับตรงนี้เขาเรียกถนนอุดมสิรินะครับจากตรง วงเวียนหอนาฬิกาหลังโรงพยาบาลนะครับก็ ตรงมานะครับ ทางที่จะมุ่งหน้าไปบายพาสนะครับถึงสี่แยกไฟแดงแล้วก็เลี้ยวซ้ายเข้ามานะครับ ตรงนี้ก็จะอยู่ใกล้ๆกับโรงแรม ดี หนึ่ง ครับ
ใครที่ผ่านไปผ่านมาแถวนี้ลองแวะมาชิมกันดูนะครับ สนับสนุนรายการโดยสุนทรีแลนด์แดนตุ๊กตาอำเภอโพธารามจังหวัดราชบุรี เดอะซีเนอรี่วินเทจฟาร์มอำเภอสวนผึ้งจังหวัดราชบุรี ทานอาหารอิ่มแล้วเราไปเที่ยวกันต่อเลยดีกว่านะครับ จากตัวเมืองราชบุรีเราใช้ถนนสาย สามศูนย์แปดเจ็ด มุ่งหน้าอำเภอจอมบึงจนถึงช่วงเขาบินนะครับแล้วก็จะมีสามแยกให้เลี้ยวขวาไปประมาณสองร้อยเมตรนะครับ
แล้วตอนนี้เราก็อยู่กันที่ด้านหน้านะครับ ของ ศูนย์แสดงพันธุ์สัตว์ป่านะครับศูนย์แสดงพันธุ์สัตว์ป่าสถานีเพาะเลี้ยงสัตว์ป่าเขาประทับช้างนะครับหรือว่า คนในพื้นที่หรือว่าชาวบ้านเนี่ยเขาก็จะเรียกสวนสัตว์เปิด เขาประทับช้างครับ ก็จอดรถไว้ตรงนี้นะครับเดี๋ยวเราเดินเข้าไปข้างในที่นี่ก็เข้าฟรีครับ ใครมาถึงแล้วอยากเข้าห้องน้ำด้านนู้นมีอยู่ครับ ไปกันเลยดีกว่าครับ และตอนนี้ผมก็อยู่ที่สวนสัตว์เปิดนะครับเขาประทับช้าง อำเภอจอมบึงจังหวัดราชบุรีนะครับ ที่นี่ก็เป็นอีกสถานที่หนึ่งนะครับที่เราสามารถที่จะพาเด็กๆจริงๆแล้วมาเป็นครอบครัวได้เลยนะครับเพราะว่าตอนนี้ทางเดินโดยรอบเนี่ยครับเขาเทปูนและ เดินง่าย แต่ว่า ลิงค่อนข้างเยอะนะครับที่นี่ ก็ ที่นี่เข้าฟรีนะครับเปิดตั้งแต่ แปดโมงเช้าจนถึง สี่โมงเย็นทุกวันเลยนะครับ ก็จะมีสัตว์ต่างๆเยอะมากอ่าอย่างเช่น กวางเลียงผานะครับมีแกะมีแพะ มีกระต่ายมีเต่านกกระจอกเทศอูฐนะครับน่าเสียดายมากเลยที่เมื่อก่อนนี้จะมีกระทิงด้วยแต่ว่า ตายไปแล้วเพราะว่ามันแก่มากนะครับเมื่อกี้ผมถามเขาว่ามันแก่มาก แล้วก็โซนที่ผมยืนอยู่นี่นะครับก็จะเป็น กรงนกแต่จริงๆแล้วด้านในก็ยังมีกรงนกด้วยนะครับ แล้วก็ด้านหลังนู้นนะครับก็จะเป็น เสือโคร่งนะครับ แล้วก็ เหมือนจะเป็นเสือดาวอยู่ตรงนี้เดี๋ยวเราเดินไปดูกันนะครับ แล้วก็มี
นกยูง นะครับ นกเงือก กระต่ายมีสัตว์หลายชนิดนะครับ เราก็สามารถพาน้องๆนะครับ พาเด็กๆมาเดินเล่นมามาให้อาหารสัตว์ได้นะครับ โดยที่ พอเราเดินเข้ามาแล้วเนี่ย ตรงจุดที่ ตรงเลยป้อมเข้ามานะครับ ก็จะมีอาหารไว้สำหรับจำหน่าย นะครับ ก็ก็หยอดใส่ตู้ไปได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมพาเดินดูรอบๆดีกว่านะครับ บรรยากาศก็ร่มรื่นไม่ร้อนนะครับ แล้วก็ ค่อนข้างเขียว ดูแล้วก็สบายตามากครับ ครับท่านผู้ชมแล้วข้างหลังผมก็คือเจ้า จะเรียกน้องหมีกันได้ตัวใหญ่มากนะครับ พี่หมีแล้วกันนะฮะอันนี้เป็นบ่อหมีแต่ตรงนี้ก็จะมีอยู่ สองตัวนะครับ อยู่ตรงนี้ครับ นะครับ กำลังนอนอยู่เลยครับ บ่อนี้ตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็ บ่อข้างๆอีกหนึ่งตัวนะครับ นั่น ไม่รู้ กำลังนั่งมองอะไรอยู่ก็ไม่รู้นะฮะ อาจจะ อยากออกข้างนอกหรือเปล่า นั่งตรงประตูเลยหรือรออาหารอยู่ไม่แน่ใจ ครับ ครับท่านผู้ชมและนั่นก็คือทั้งหมดของสวนสัตว์เปิดเขาประทับช้างนะครับ ที่เราได้มาเที่ยวชมในวันนี้นะครับ ยังไงเดี๋ยวฝากนิดนึงก็คือว่าถ้าเกิดว่ามากับน้องๆนะครับ มากับเด็กๆเนี่ยพยายามอย่าให้อย่าให้เด็ก อย่าให้น้องๆถือขนมหรืออาหาร เพราะว่า ลิงที่เนี่ยครับจะค่อนข้างเยอะบางทีเขาอาจจะมา แย่งอาหารอาจจะทำให้ตกใจได้นะครับ ก็ฝากไว้แล้วกันครับ ก็สามารถมาเที่ยวชมได้นะครับ ทุกวันตั้งแต่แปดโมงเช้าถึงสี่โมงเย็นครับผมที่นี่อำเภอจอมบึงจังหวัดราชบุรีครับ ครับและสำหรับวันนี้ผมสองและรายการ Goratchaburi Tv นะครับก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ แต่ก่อนจะไปขอขอบคุณนะครับ ผู้สนับสนุนรายการใจดีทุกท่านนะครับ สุนทรีแลนด์แดนตุ๊กตาอำเภอโพธารามนะครับ เดอะซินลี่วินเทจฟาร์มอำเภอสวนผึ้งนะครับ โครงการ Gift by อริญญาอำเภอบางแพนะครับ แล้วก็อามันเต้คอฟฟี่สวนผึ้ง และสุดท้ายที่ลืมไม่ได้ก็คือร้าน เอ็กซ์ วาย Shop โบเบทาวเวอร์ชั้นใต้ดินนะครับ ที่สนับสนุนกางเกงนะครับ ให้ผมใส่ทุกเทปทุกเทปเลยนะครับ ใส่สบายมากนะครับ ลองไปหาซื้อกันดู จนกว่าจะพบกันใหม่นะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันใน YouTube ด้วยนะครับ ทุกเสาร์ที่ สอง และ สี่ ของเดือนนะครับ บน YouTube Channel Goratchaburi Tv สำหรับวันนี้ผมสองต้องขอตัวไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ